สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าหนึ่งมาชวนทำเมนู Signature Chocolate Cake แสนอร่อย จาก DIY Bakery Box ของ Carnation ค่ะ เมนูนี้เป็นเมนู Signature ของ Carnation เลยนะคะ ใครที่อยากได้ DIY Box เหมือนป้า ตอนนี้ Carnation มีกิจกรรมดีๆนะคะ ที่แฟนเพจ Carnation อร่อยครับ รีบไปร่วมสนุกกันเลยนะคะ สามารถร่วมสนุกรับ DIY Bakery Box Signature Chocolate Cake จาก Carnation ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มาดูของในกล่อง DIY Bakery Box กันดีกว่าค่ะ แล้วก็มาดูสูตร Signature Chocolate Cake จาก Carnation กันค่ะ เปิดกล่องมาก็จะเจอแผ่นข้อมูลส่วนผสมและวิธีทำ ในแผ่นข้อมูลจะบอกทั้งวิธีการทำตัวเค้กและหน้าเค้ก บอกสูตรและวัตถุดิบที่ต้องใช้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ นอกจากนั้นในกล่องยังมีไม้ตีแป้ง แล้วก็ถ้วยฟอยล์พร้อมฝา ห้า ชุด สูตรสำหรับตัวเค้กค่ะ นมข้นจืดคาร์เนชั่น สี่สิบห้ากรัม ไม่มีเครื่องชั่งไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวในคลิปป้าจะตวงด้วยช้อนกลางให้ดูด้วยค่ะ เนยเค็ม หกสิบห้ากรัม Dark Chocolate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้ากรัม น้ำตาลทราย หกสิบ กรัม กาแฟ หนึ่ง ช้อนชา น้ำมัน เจ็ด กรัม แป้งเค้ก ห้าสิบสอง กรัม Baking Soda ครึ่งช้อนชา ผงฟู ครึ่งช้อนชา ผงโกโก้ สิบห้า กรัม น้ำร้อนสำหรับเอาไว้ชงกับผงกาแฟ สามสิบสาม กรัม ไข่ไก่ หนึ่ง ฟอง ป้าใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองนะคะ มีแค่น้ำร้อนและไข่ไก่ที่เราจะต้องเตรียมเอง ต่อที่ส่วนผสมของช็อกโกแลตกานาชหรือว่าหน้าเค้ก นมข้นจืดคาร์เนชั่น สองร้อยสามสิบห้ากรัม คือในกล่อง DIY Bakery Box ที่ทางคาร์เนชั่นจัดมาให้เนี่ย เขาจะให้นมข้นจืดมา สอง กระป๋อง ซึ่งจะพอดีเป๊ะเลยนะคะสำหรับทำตัวเค้กแล้วก็หน้าเค้ก น้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัม Dark Chocolate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้า กรัม เนยเค็ม ยี่สิบ กรัม ผงโกโก้แบบเข้ม สิบสี่ กรัม และตัวสุดท้ายค่ะ แป้งข้าวโพด เจ็ด กรัม มาเริ่มต้นลงมือทำตัวเค้กกันก่อนเลยนะคะ นำน้ำใส่หม้อตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟทิ้งไว้ก่อนนะคะ ระหว่างนี้เราไปเตรียมส่วนผสมของตัวเค้กกัน นำน้ำร้อนมา สามสิบสาม กรัมค่ะ หรือว่าประมาณ สาม ช้อนกลาง ช้อนกลางในความหมายป้าคือช้อนสั้นสีเงินๆแบบที่ป้าใช้อยู่นี้นะคะ กาแฟ หนึ่ง ช้อนชาหรือ สอง กรัม พวกนี้ไม่ต้องชั่งไม่ต้องตวงแล้วนะคะ ทางคาร์เนชั่นจัดมาให้แบบพอดีเป๊ะเลย คนจนกระทั่งผงกาแฟละลายหมดค่ะ พักไว้ก่อน นำเนยเค็ม หกสิบห้า กรัม เทลงไปในชามผสม กวาดเนยออกให้เกลี้ยงกระปุกเลยนะคะ ชามที่เอามาใช้งานควรจะทนความร้อนได้ระดับหนึ่งนะจ๊ะ น้ำตาลทราย หกสิบ กรัม Dark Chocolate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้ากรัม แล้วก็น้ำกาแฟที่ละลายเตรียมไว้แล้วค่ะ เทลงไปเลย ตอนนี้น้ำที่ป้าต้มเตรียมไว้ร้อนดีแล้วนะคะ นำชามส่วนผสมที่มีเนยและ dark choc ขึ้นวางตั้งลงบนหม้อน้ำร้อน เราจะใช้ความร้อนจากไอน้ำทำให้ช็อกและเนยละลายค่ะ คนจนส่วนผสมละลายเข้ากัน ตอนนี้จะปิดแก๊สก่อนเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าความร้อนมันน้อยเกินไป ความร้อนไม่พอที่จะทำให้ช็อกและเนยละลาย เราค่อยเปิดแก๊สใหม่ก็ได้ค่ะ เมื่อส่วนผสมละลายเข้ากันดีแล้ว ยกลงจากเตา เติมนมข้นจืดคาร์เนชั่น สี่สิบห้ากรัม ถ้าใครไม่มีเครื่องชั่งก็ใช้ช้อนกลางตวงมา สี่ ช้อนกลางค่ะ นมข้นจืดคาร์เนชั่นที่ป้าใส่ลงไปนี้นะคะ จะทำให้เนื้อเค้กที่ได้นุ่มละเอียดฟู เป็นส่วนผสมที่สำคัญมากขาดไม่ได้เลยค่ะ หลังจากเติมนมข้นจืดคาร์เนชั่นแล้วก็คนให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำมันพืช เจ็ด กรัม คนให้เข้ากัน ใส่ไข่ไก่หนึ่งฟองแล้วคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง นำแป้งเค้ก ห้าสิบสอง กรัม ผงโกโก้ สิบห้ากรัม ผงฟูครึ่งช้อนชา Baking Soda ครึ่งช้อนชา ร่อนรวมกันลงไปในชามผสมค่ะ คนผสมเข้าด้วยกันจนไม่มีเม็ดแป้งเหลืออยู่ เสร็จแล้วไปเทลงพิมพ์กันค่ะ นำส่วนผสมที่ได้เทลงพิมพ์ ห้า พิมพ์แบ่งเท่าๆกันนะคะ ส่วนผสม หนึ่ง พิมพ์จะหนักประมาณ เจ็ดสิบสี่ถึงเจ็ดสิบห้า กรัม เดี๋ยวเราเอาไปอบกันค่ะ คลิปนี้จะมีการอบด้วยเตาอบ หม้ออบลมร้อน หม้อทอดไร้น้ำมัน และเตาแก๊ส เริ่มต้นที่การอบด้วยเตาอบ วอร์มเตาอบให้เรียบร้อย นำขนมเข้าอบ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส ไฟบนล่าง ป้าไม่ได้เปิดพัดลมนะคะ อบเป็นเวลา สิบสองถึงสิบห้า นาที หรือจนกระทั่งขนมสุก เตาใครเตามันนะคะ ระยะเวลาที่ใช้อบอาจแตกต่างกัน ต่อกันที่การอบด้วยหม้ออบลมร้อน วอร์มเครื่องให้เรียบร้อยตามคู่มือนะคะ แล้วนำขนมเข้าอบที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้า นาที หรือจนกระทั่งขนมสุกค่ะ เหมือนเดิมนะ เตาใครเตามัน เตาแต่ละตัวไม่เหมือนกันค่ะ ระยะเวลาที่ใช้อบอาจแตกต่างกัน ต่อกันที่การอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ เปิดเครื่องวอร์มให้เรียบร้อยตามคู่มือ เมื่อวอร์มเครื่องแล้ว นำขนมเข้าอบที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้า นาที หรือจนกระทั่งขนมสุก ทาดา สุกแล้วจ้า ถัดมาค่ะ ไปดูการอบด้วยเตาแก๊สกันค่ะ การอบด้วยเตาแก๊ส นำหม้อหรือกระทะก้นหนามา วางตะแกรงเหล็กหรือภาชนะที่ทนความร้อนได้ลงไป ปิดฝาให้สนิทค่ะ เปิดแก๊ส ใช้ไฟแรงสุดเป็นเวลา หนึ่ง นาที เมื่อครบเวลาเปิดฝาออกแล้วรีบนำขนมวางลงไปทันทีนะคะ จากนั้นรีบปิดฝา ใช้ไฟกลางในการอบเป็นเวลา สิบ นาที จากนั้นหรี่ไฟลงค่ะ ใช้เป็นไฟกลางค่อนมาทางอ่อนอีก สิบห้า นาที หรือจนกระทั่งขนมสุก ระยะเวลาที่ใช้อบอาจแตกต่างกัน เพราะว่าความแรงของแก๊สแต่ละบ้านไม่เท่ากันค่ะ ต้องหัดสังเกตกันเอาเองด้วยนะจ๊ะ สุกแล้วจ้า ตอนนี้มาเตรียมในส่วนของช็อกโกแลตกานาชหรือว่าหน้าขนมกันค่ะ ใช้ผงโกโก้แบบเข้ม สิบสี่ กรัม น้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัม แป้งข้าวโพด เจ็ด กรัม คนให้กระจายตัวเข้ากัน ตามด้วยนมข้นจืดคาร์เนชั่น สองร้อยสามสิบห้า กรัม ไม่ต้องชั่งไม่ต้องตวงอะไรแล้วค่ะ เราจะใช้กระป๋องใหม่เต็มๆ หนึ่งกระป๋อง แล้วก็ใช้ส่วนที่เหลือจากการทำตัวเค้กเทลงไปให้หมดเลยนะคะ ปริมาณจะพอดีเป๊ะเลยค่ะ ทุกคนรู้ไหมการใช้นมข้นจืดคาร์เนชั่นในส่วนผสมของหน้าเค้กช็อกโกแลตเนี่ย จะช่วยให้เราได้หน้าเค้กที่เนียนละเอียด แถมยังอร่อยสุดๆไปเลยนะคะ ใครๆก็สามารถทำขนมได้ง่ายๆที่บ้านแค่มีคาร์เนชั่นค่ะ หลังจากเทนมข้นจืดคาร์เนชั่นจนหมดเกลี้ยงทั้งสองกระป๋องแล้ว คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนที่จะนำขึ้นตั้งไฟ จากนั้นนำส่วนผสมขึ้นตั้งไฟกลางค่ะ คนจนกระทั่งส่วนผสมเดือดเล็กน้อย ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ เติม Dark Chocolate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไป สามสิบห้า กรัม คนจนช็อกละลายหมด เติมเนยเค็ม ยี่สิบ กรัม คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็นำไปราดบนหน้าขนมได้เลยค่ะ หลังจากราดหน้าขนมเรียบร้อยก็นำไปแช่ตู้เย็นจนกระทั่งเซ็ตตัวแล้วก็กินได้เลยค่ะ หรือใครจะนำมาตกแต่งให้สวยงามก่อนกินก็ได้นะคะ การตกแต่งนี่ฟรีสไตล์เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ผลไม้สด วิปครีม โรยน้ำตาลโดนัท สตรอเบอรี่สด ช็อกโกแลต น้ำตาลโรยแบบต่างๆ ชิ้นนี้ก็เป็นวิปครีม สตรอเบอรี่สด แล้วก็น้ำตาล สามารถตกแต่งเค้กได้ง่ายๆตามจินตนาการเลยนะคะ ทุกเบเกอรี่อร่อยแบบมั่นๆ ต้องนมข้นจืดคาร์เนชั่นเท่านั้น อร่อยมั่นใจเบเกอรี่ต้องใช้คาร์เนชั่นนะคะ สุดท้ายเหมือนเดิมเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ